นะคะครัวคุณต๋อยเขาบอกว่าน้ำจิ้มเด็ดมาก หมูยอนะคะหมูยออุบลแป้งจ้าไม่มีแป้งด้วยนะคะ อร่อยมาก
จะเอ๋
ฮะหิวน้องหิวน้องหิว สวัสดีค่ะ วันนี้ One Day นะคะ วันนี้เราจะไปที่ไหนคะน้องนุ๊ก
งานราชภัฏแฟร์ค่ะ
เดี๋ยวเราตามมาเลยว่าราชภัฏแฟร์มีอะไรบ้างนะคะ ตามมา ตอนนี้เราอยู่ในบูธอะไรคะ
ลักชูค่ะ
รักชูนะคะ แบรนด์ดังของราชภัฏภูเก็ต วันนี้เราจะทำภาพรักชูกันนะคะ เป็นครั้งแรกที่ทำเลยอ่ะตอนนี้อาจารย์เขาเตรียมให้เราอยู่
อาจารย์เขาจะให้เราเล่นไหมคะ
นะคะ อาจารย์เขาคือถามอาจารย์เขาว่าต้องทำเป็นรูปอะไรอย่างนี้ไหมเขาบอกว่า มันอยู่ในจินตนาการ มันภาพผืนนี้มันจะมีผืนเดียวในโลกนี้นะคะ <laughs> ด้วยฝีมือของพวกเรา
ก็พอเจ็บ
ไหนก็ได้เหรอคะอาจารย์ตรงไหนก็ได้เลยนะคะ
เราต้องทาต้องฝืนเลยไหมคะ
ไม่ ไอ้ตรงเนี้ยเราก็ไม่ต้องทาน้ำสีก็ได้ตรงเนี้ย เราต้องการให้สี
อ๋อ
ตรงเนี้ยมันตกลง
อ๋อ
ที่เราทาน้ำลงไปเนี่ยตรงนี้สีมันจะอ่อนลงนะน้ำมันเลยช่วยแบบให้สีมันอ่อนลง
จางๆ
ใช่ถ้าตรงไหนที่เราอยากได้สีเข้มก็คือเราไม่ต้องทาน้ำนี้เข้าไปนะคะเราก็ลงได้เลย
ลายชั้นหนึ่งเสร็จก็ลงสีก็รอสีแห้งอีก แล้วก็ทำ
แต่ว่าพรุ่งนี้หนูถึงจะมาปั๊มได้
ไม่
ตอนนี้เราอยู่ที่บูธสาขาการตลาดนะคะ เดี๋ยวมาดูว่าน้องๆเขาทำอะไรกัน
ค่ะ
นี่นะคะ เด็กๆน่าจะชอบ
มีรสชาติอร่อย
น้ำลูกจันทร์
จากลูกจันทร์สดเปอร์เซ็นต์ค่ะมันจะมีผัดหวานนิดนึงอะค่ะเป็นรสชาติของลูกจันทร์
รสชาติเป็นยังไงอะคะ หวานนิดนึง อันนี้อะไรคะ
อันนี้ยาหม่องนะคะยาหม่อง30 บาท
10 บาท
โอ้โหสดชื่นเลยนะคะ มาแวะดูกันได้นะคะที่บูธของการตลาดนะคะ ชั้น 2นะคะ ค่ะตอนนี้เราเข้ามาอยู่ในงานโอท็อปนะคะนะงานราชภัฏแฟร์นะคะกี่ร้านคะ
200 กว่าล้าน
เดี๋ยวลองมานับดูก่อน โอ้โห มันเยอะมากค่ะ
มันเยอะมาก
เดี๋ยวเราไปดูนะคะว่าในเนี้ยที่เขาว่าดีที่เขาว่าเด็ดมันจะเด็ดแค่ไหนตามมาเลยค่ะ
ตามมาค่ะ
ค่ะร้านแรกที่อยากแนะนำนะคะ เป็นร้านชาชักนะคะ
ใช่นะ
มาจากปัตตานีนะคะ มาจากปัตตานีเดี๋ยววันนี้เราจะมาลองค่ะ น้องนุ๊กอยากกินอะไรคะ
อยากกินชาเย็นค่ะ
ชาเย็นแก้วหนึ่งค่ะ แล้วก็ชาเขียวแก้วหนึ่งนะคะ
นี่นะคะ เราได้มาแล้วค่ะนี่ชาเย็น
เดี๋ยวมาลองกันเลยมาลอง
ไอ้อ้วนไม่ดู
หอมชามาก หอมชามากมากเลยค่ะต้องมาลองนะคะร้านชาชักปัตตานีนะคะ
มาลอง
ร้านชาชักปัตตานี
เมื่อกี้มีคนป้ายยาว่า
ว่า
ข้าวเกรียบอร่อย
ใช่เดี๋ยวเราตามหาอยู่นะคะ ว่าร้านข้าวเกรียบปลาอยู่ตรงไหนนะคะ ผลไม้น้ำปลาหวานค่ะ หาร้าน
กินได้ค่ะ
อันนี้เป็น
ข้าวเกรียบเห็ดหอมค่ะ
ข้าวเกรียบเห็ดหอมนะคะ
อ๋อ
อันใหญ่มาก ใหญ่มาก
บางกรอบนะคะ ไม่เหม็นหืนไม่อมน้ำมันด้วยค่ะ
อร่อยมาก อร่อยมากเลยค่ะนี่ถุงเท่าไหร่คะ
ถุงเดียว40 บาท3 ถุง 100ค่ะสามารถทานได้ทุกอย่าง
ถุงละ 40 บาทนะคะ3 ถุง 100 บาทข้าวเกรียบปลาเห็ดหอมนอกจากเห็ดหอมมีอะไรอีกบ้าง
มีเห็ดหอมมีมันม่วงมีกุ้งมีปลา
มีกุ้งนะคะอันนี้มันม่วง
เก็บมันม่วง
มันม่วง มันม่วงนะคะข้าวเกรียบกุ้ง ข้าวเกรียบปลามีหลายแบบนะคะนี่เป็นแบบ
มีปลาทูแล้วก็ปลาหลังเขียว
อ๋ออันนี้เป็นปลาอะไร
ปลาทูค่ะ
อันนี้ปลาทูนะคะนี่นะคะถุงละ40
ปลาทูนะคะ
บาท3 ถุง 100 บาทนะคะ อร่อยมาก เดี๋ยวเราจะ
หมดแล้ว
กลับมาซื้อนะคะ เดี๋ยวเราจะเวียนกลับมาซื้อ เพราะว่าเราถือไม่ไหวมันเยอะมาก น้ำพริกไหม
38 180
เดี๋ยวน้ำพริกไหม
ครับครับครับดังครับจากลงต่อยนะครับ
วันนี้เราอยู่ที่ภาคกลางบ้างนะคะ อยู่ที่สุพรรณบุรี
ครับดูครับผม
อ๋อ น้ำพริกป้าติ๋วป้าติ๋วบอกว่าออกรายการมาหลายรายการนะคะ
ดูข้างล่างเลยครับ
มีคนต่อย
ตามเธอเที่ยวไทยอร่อยครัวคุณต๋อยครัวอินดี้สบายสไตล์มายุราหมดเลยจ้า
ให้น้องนกชิมนะคะครัวคุณต่อยนะคะครัวคุณต่อย
เด็กๆซื้อไว้ในหอพักได
เป็นไงคะ
้
เป็นไงคะ
อร่อยมาก
อร่อยอร่อย อืม
เผ็ดไหม
ไม่เผ็ดค่ะ
ไม่เผ็ดนะคะ
ไม่เผ็ดนะคะนุกเป็นคนไม่ค่อยทานเผ็ดนะคะ อันนี้ไม่เผ็ดนะคะ
ไม่เผ็ดนะคะ
อร่อยด้วย
เดี๋ยวจะลองชิมอีกอันนึงนะคะ เป็นน้ำพริกอันนี้น่าสนใจมากเลยปลาสลิดปูผัดขี้เมา
เป็นไงคะ
อร่อยมากหอมเครื่องเทศหอม
ใช่หอม
หอมเครื่องเทศมากค่ะ แล้วมันก็
หอมแบบทำสดๆอะหอมมาก
ใช่
คนที่แบบไม่กินเผ็ดอ่ะ ก็กินได้นะคะอ้าว
กินได้ค่ะ ปกติกระปุกแบบที่น้องจับเนี่ยค่ะ100
อ๋อ
เวลาเราขายขวดหอยนะคะ แต่เวลามาออกมุกแบบเนี้ยเป็นโอท็อปเนี่ยได้แค่60 บาท
อ๋อ
อ๋อ
ยิ่งในมหาลัยยิ่ง
ป้าติ๋วบอกว่า มาที่ภูเก็ตนี้ครั้งแรกเลยนะคะครั้งแรกเลย แล้วก็ลดราคาพิเศษเลยนะคะ กระปุกใหญ่มากนะนะคะ
ช้าแล้วอดนะคะ10 วันเท่านั้นรีบมานะคะ
ติ๋วอยู่ตรงประตูเลยนะคะ เดินเข้ามาที่ประตูนะคะ จากนาวาพาชอบด้านนอกนะคะ จะเจอร้านป้าติ๋วเลยนะคะ น้ำพริกอร่อยมาก อร่อยมากนะยัง <laughs> เจทีน้ำปลาหวานจากพัทลุง เป็นไงคะ อร่อยมาก อร่อยมากเลยอ่ะ อยากให้นุกได้กิน
น้ำลายไหลแล้วอ่ะน้ำลายไหลแล้ว
อยากให้นุกกิน อันนี้ของน้องนุกนะคะ เป็น กะปิหวาน อร่อยมาก
อืม
อร่อยมากจริงๆนะคะ อีกอย่างหนึ่งที่อยากให้ดูอย่างที่บอกไปเมื่อกี้ว่าเราเดินผ่านแล้วมันสะดุดตาเรามากเลยก็คือกุ้งตัวใหญ่ กุ้งตัวใหญ่มากตัวใหญ่มากจริงตัวใหญ่มาก
เอาไปใหญ่มาก
ตัวใหญ่มากจริงๆอันนี้เป็น กุ้งหวาน กุ้งหวานจากน้ำตาลตะโนดนะคะ อร่อยมาก อร่อยอร่อยอร่อยมากเลยอ่ะ
กุ้งทะเล ต้มน้ำตาลตะโนดของพัทลุง
มาที่นี่นะคะ ให้มาที่ร้าน JP น้ำปลาหวานเด็ดจริง ของจริง
เนี่ยค่ะ
จริงๆนะคะเห็นไหม น้ำปลาหวานนะคะ มีสองแบบก็จะเป็น
หวานกับน้ำปลาหวาน
กะปิหวานกับน้ำปลาหวานนะคะ แล้วก็จะมีกุ้ง ตัวใหญ่ๆแบบนี้นะคะ
อร่อยมาก
อร่อยมากจริงๆอ่ะเห็นไหม
มาเลยนะคะ
เดี๋ยวเรากลับมาซื้อเมื่อกี้เราจะกลับมาซื้อหลายร้านแล้ว
เราถือไม่หมด
อยากไปดูร้านต่อไปเพราะว่าถือไม่ไหว
เราถือไม่หมด
โอเคอย่าไปดูร้านต่อไปค่ะ นี่หอยตัวเบ้อเริ่มนะคะพิชานันหอยทอดนะคะ หอยตัวใหญ่มาก ตัวใหญ่มาก
จากจังหวัดไหนคะ ชุมพรนะคะจากชุมพร
จากชุมพรนะคะเดี๋ยวตอนนี้ที่เขาจะทำหอยทอดร้อนๆให้เราหอยทอดงานดีมากนะคะ งานดีมากนะคะ เป็นสูตรเพื่อสุขภาพนะคะพี่เขาบอกว่าสูตรนี้เนี่ยเขาคิดขึ้นมาเพราะว่าเขาอยากให้คนอายุแบบ 40 ปีขึ้นไปนะคะ ที่ยังแบบอยากกินของทอดอยู่นะคะ ได้กินก็เลยคิดสูตรที่เป็นแป้ง นะคะ แป้งจากกล้วยเล็บมือนาง แล้วก็น้ำจิ้มจากไซรัป นะคะ ตอนนี้นำมาจากกล้วยเล็บมือนางเช่นเดียวกันดีต่อสุขภาพนะคะ เป็นไงบ้างคะพี่เขาบอกว่าน้ำจิ้มเด็ดมาก
กรอบมาก
กรอบมากน้ำจิ้มเป็นไงคะ
อร่อยค่ะ
อร่อยมากนะคะลองดูนะ อร่อย
แป้งหวานเนาะ หวานแป้งหวาน
กินแล้วมันดีต่อสุขภาพด้วยอ่ะแล้วมันก็อร่อยด้วยนะคะมาลองกันนะคะหอยทอดนะคะ ไปกินต่อนะ วันนี้นะคะเรามาภาคอีสานบ้างนะคะภาคอีสานนะคะมาไกลจากอุบลราชธานีถ้าพูดถึงจังหวัดอุบลแล้วสิ่งหนึ่งที่เราต้องพูดถึงน้องนุกรู้ไหมคืออะไรใช่หมูยอนะคะหมูยออุบลและก็ที่มันฮิตกว่าหมูยออุบลที่ทุกคนต้องพูดถึงอุบลคืออะไรรู้ไหมก๋วยจั๊บอุบล
หยอ
ก๋วยจั๊บอุบลนะคะวันนี้ก๋วยจั๊บอุบลนะคะมาอยู่ที่ราชภัฏภูเก็ตเรียบร้อยแล้วนะคะในงานราชภัฏแฟร์นะคะหมูยอวิชุดานะคะอันนี้ที่วิชุดานะคะ พี่วิชุดามาให้แล้วหนึ่งถ้วยนะคะให้เราชิมนี่ของดีของเด็ดเมืองอุบลราชธานีนะคะหมูยออุบลที่ไม่เหมือนที่ไหนเลย ไม่เหมือนที่ไหนจริงๆ ถ้าเป็น หมูยออุบลนะคะเขาจะเป็นแบบแป้งแน่นหน่อยแต่ว่ารสชาตินี่คือ
ยอไม่มีแป้งนะคะ
อ๋อไม่มีแป้งนะคะไม่มีแป้งด้วยนะคะร้านนี้คือไม่มีแป้งนะบางร้านแป้งเยอะเนาะแต่ร้านนี้คือเขาบอกว่าไม่มีแป้ง
ต้องลองต้องลอง
เด็ดไหมคะ
แน่นมากค่ะ
แน่นมากนะคะ หมูแน่นมากใช่ไหมหมูแน่นมากนะ
เป็นยังไงคะ อร่อยเนาะ
ไม่มีแป้ง
อันนี้อะไรคะอันนี้อะไรคะ
ก๋วยจั๊บยวนค่ะเส้นสด
อ๋อ
อันนี้เป็นก๋วยจั๊บยวนนะ
ก๋วยจั๊บยวนเส้นสดสูตรอุบลแท้ๆเลยนะคะ
เส้นทำเองหมูยอทำเองเลยนะคะ
อ๋อเส้นทำเองหมูยอทำเองนะคะเดี๋ยวเอาเส้นให้ดู
ส่งมาใหม่ทุกวันเลย
นะคะ อุ้ยหมูนะคะนี่นอกจาก
ร้อนๆเลยนะคะ เด้ง
หมูยอแล้วยังมีหมูเด้งนะคะชิ้นใหญ่มาก
ชิ้นใหญ่มาก
ชิ้นใหญ่มากจริงนะคะ เรามาชิมน้ำซุปดีกว่า ตอนนี้กินเส้นไม่ถึงไม่มีมือกินเส้นกินน้ำ
เดี๋ยวชิมหมูให้ค่ะ
ก๋วยจั๊บ เส้นทำเองหมูยอทำเองน้ำซุปกลมกล่อมมากๆเลยนะคะบูธอยู่ใกล้ๆกับหอยทอดนะคะหอยทอด นะ
มาลองนะคะ
เดี๋ยวเรามาลองนะคะมาลองนะคะที่คนสวยเขายืนรอเราอยู่นะคะ ค่ะเดี๋ยวเราจะมาตามหาความวิบวับกันนะคะที่ร้านแรกนะคะร้านแรกชื่อร้านว่าจิรภาจิวเวลรี่นะคะมาจากที่ไหน
กาญจนบุรีครับ
กาญจนบุรีเรื่องนิลเรื่องพลอยต้องที่นี่เลยนะคะเคยไปเที่ยวที่สังขะต้องไปถึงสังขะนะคะแล้วเราก็จะไปซื้อนิลซื้อพลอยมาวันนี้ไม่ต้องไปถึงสังขะนะคะไม่ต้องไปถึงกาญจนบุรีอยู่ที่ราชภัฏภูเก็ตแล้วมาดูนะคะว่ามีอะไรบ้าง นุกเกิดวันอะไรคะ
วันจันทร์ค่ะ
เกิดวันจันทร์นะคะ
ซื้อนิลเลยนิลเสริมความร่ำรวย
วันจันทร์ต้องนิลเสริมความร่ำรวยนะคะนินนะนินนี้มีความหมายยังไง
นินนะคะ อ่า
อ่ามันนิลมันจะเป็นพอเป็นอัญมณีสีดำที่มีเยอะที่สุดในโลกอะอยู่ที่จังหวัดกาญจนบุรี
อืม
มันจะมีความเชื่อว่ามีพลังอำนาจ ความมั่งคั่งแล้วก็ป้องกันอันตราย
อืม
ป้องกันคุณไสยป้องกันอะไรอย่างเงี้ยครับอันนี้คือความหมายของอย่างนี้อันนี้คือความอยู่แล้วนะฮะที่แบบบางคนเนี่ย
สายมูสายมู
คนละใส่ไปสมมติว่าเม็ดมันแตกเลยมันก็จะเป็นเครื่องรางที่บอกเหตุเราก่อนล่วงหน้าอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อ
ถ้าเกิดสมมติว่ามีแล้วว่าว่าจะมีเกิดสิ่งไม่ดีกับเราแล้วอะไรอย่างเงี้ย
อ่า
อันนี้คือความเชื่อแต่ถ้าเกิดสมมติว่าคนที่เกิดสมมติว่าคนที่เกิดวันจันทร์เนี่ยจะเสริมด้านการเงินเห็นวันจันทร์ไงที่ตามสว่างไว้วันจันทร์เสริมความร่ำรวยคือนิลดำวันอังคารนิลดำจะเสริมความมีอำนาจอันนี้เป็นสร้อยสร้อยคอลองใส่ได้นะ
นี่เป็นสร้อย ว้า
สร้อยเป็นสร้อยนิลทำกับบุษราคัม
วิบวับวิบวับอย่างที่บอกนะคะเราอยู่ในโซนวิบวับนะฮะ นี่วันอาทิตย์นะวันอาทิตย์ใครเกิดวันอาทิตย์นะคะ ชุดนี้เท่าไหร่นะ
150,000
เบาๆ ร้านนี้นะคะชื่อร้านว่าจิราพรจิวเวลรี่นะคะขาสนใจมาหาพี่ได้เลยนะคะ ลำพูนเจ้ามาถึงก็คือทาแขนอย่างเดียวเลยนะคะ
ไม่พูดทางทำเพ
โอ้ไม่พูดอะไรเลยนะคะนี่ก็คือ
อันนี้คืออะไรคะ
นี่เป็นเชครามะพร้าวลำไยค่ะลองดมดูค่ะ
อุ้ย
ใช้แค่หยดเดียวก็พอทาผิวผมหน้าได้เลย
อุ้ยอันนี้นี่คือแบบว่าสรรพคุณมันคืออะไรเหรอคะ
ถ้าทาผิวก็ช่วยในเรื่องความชุ่มชื่น ถ้าทาหน้าก็ช่วยในเรื่องริ้วรอย ถ้าทาผมก็ยับยั้งการร่วงของเส้นผมผมแห้งแตกปลายได้เลย
อยากให้มีกลิ่นออกไปได้อะหอมไหมหอมหอมหอมนะ
แล้วก็มีพวกขมิ้นมะขามธนาคารโปรตีนไหมพวกนี้ค่ะสมุนไพรทั้งหมดเลย
โอ้ยมีสมุนไพรเยอะมากค่ะแล้วก็หอมทุกตัว
จัดโปรโมชั่นพิเศษด้วยนะคะ จาก 390 เหลือ 290 ใช้แค่หยดเดียวค่ะ
เฉพาะช่วง10 วันนี้ใช่ไหมคะ
ใช่
โอ้เฉพาะงานอะไรคะ
ราชภัฏแฟร์ค่ะ
โปรโมชั่นอะไรคะน้องนุก
290 บาทค่ะ
จากเท่าไหร่นะ
390
390 ค่ะ
จาก 390ถ้ามาซื้อใน10วันนี้นะคะในงานราชภัฏแฟร์เหลือ200
290
เหลือ290 บาทนะคะ290 บาทหยดเดียวพี่เขาบอกว่าหยดเดียวหอมทั้งวัน
ใช้ได้ทั้งตัว
หยดเดียว ใช้ได้ทั้งตัวแม่ผมผิวนะคะได้หมดเลยแล้วก็รับประกันเลยว่ามันหอมจริงๆและว่าเชื่อว่าทุกคนเนี่ยได้กลิ่นก็คือแบบมันหอม
คุ้มมากคุ้มมาก
โอ้10วันนี้นะคะ290 บาทอยู่ที่ซุ้ม ลำพูนนะคะชื่อ
405ค่ะ
อะไรคะ
ใช่คาริน
ชัยสุขรินทร์มาจากลำพูนเจ้า
ตอนนี้นะคะ เราอยู่ที่นาวาพาโชคนะคะ
อาจารย์คะเรามาทำอะไรกันคะตอนนี้
ตอนนี้นะคะนาวาพาโชคนะเราจะมาลุ้นรางวัลนะคะลุ้นรางวัลกันแล้วก็อีกอย่างหนึ่งพอเราได้ลุ้นรางวัลแล้วอีกอย่างหนึ่งที่มาจากรางวัลหรือเงินที่เราจ่ายไปก็คือเรายังได้สนับสนุนการศึกษา นะคะให้กับมหาวิทยาลัยราชภัฏภูเก็ตด้วยนะเดี๋ยวเรามาดูกันว่าเราต้องไปตรงไหนบ้างที่เราจะได้ลุ้นรางวัลนะคะแต่บอกก่อนว่านาวาพาโชคอยู่ตรงไหนคะน้องนก
อยู่ที่ศูนย์ประชุมชั้น2นะคะ ใกล้กับสินค้าโอท็อปเลยเมื่อกี้เลยนะคะ
ตรงประตูนะคะประตูทางเข้าหอประชุมขุนเลิศนะคะอยู่ระหว่าง หอประชุมกับห้องคุณหญิงกาญจนานะคะซึ่งเดี๋ยวเรามาดูขั้นตอนนะคะว่าเราจะต้องทำยังไงบ้างที่เราจะได้ ลุ้นรางวัลกับนาวาพาโชคนะคะขั้นแรกเลยเดี๋ยวเราไปซื้อบัตรก่อนค่ะ
ซื้อบัตรก่อนนะคะ
ซื้อบัตรก่อนนะคะเราจะมีคนสวยนะคะนั่งขายบัตรอยู่นะคะขายบัตรนาวาพาโชคนะคะ
ตรงนี้นะคะตรงนี้นะคะ
นาวาพาโชคไปเท่าไหร่ มาละ
มาเยอะๆหน่อยนะคะ
บัตรละ20 บาทนะคะรับทั้งเงินสดแล้วก็สแกน QR code นะคะของบัตรกันนะคะ
ลุ้นรางวัลกันนะคะ
ลุ้นกันเดี๋ยวลุ้นไปพร้อมกันนะคะว่าเราจะได้อะไร
หรือได้แฟนคะอาจารย์
ว้าว ได้แฟนเพิ่ม
พัดลมนะคะ เราได้แฟน เราลุ้นแล้วนะคะ เราก็ได้ช่วยเหลือมหาวิทยาลัยในการพัฒนาต่างๆ แล้วก็เป็นทุนการศึกษาให้น้องๆนักศึกษาด้วยนะคะ
ได้มานะคะเป็นบัตรสีเหลืองแบบนี้นะคะไอ้ที่ถืออยู่ยาวๆนี่ก็คือ2 บาท
สดใหม่
เดี๋ยวเรามาลุ้นกันดีกว่าเดี๋ยวให้น้องนนท์ตักอันนึงแล้วก็อาจารย์แพทย์ตักอันนึงนะคะว่าเราจะได้อะไรกันตู้เย็นตู้เย็นตู้เย็น
แฟน
ขอไข่ค่ะ
ขอไข่ค่ะ ขอไข่นะคะ
ตั้งแต่ไข่กล่องสีขาวนี่มา
เดี๋ยวรอดูของน้องนุ๊กก่อนนะคะน้องนุ๊กสีส้มนะคะน้องนุ๊กได้อะไรนะ ขอไข่ ได้หมวดอะไรบ้างนะคะ
ขอไข่นะคะ
ได้ขอไข่ทั้งคู่เลยนะคะคือรางวัลที่เราได้
แต่เราจะไม่ยอมแพ้นะคะ หนูมีอีกประมาณ10
ตะกร้า
ใบ
อาจารย์ก็ซื้อไว้แล้วนะคะแต่ยังไม่ได้ตักทีเดี๋ยวมาตักตอนนี้ได้ตะกร้าก็ดีนะคะเพราะว่าของข้างในอย่างที่บอกว่ามันเยอะมากเพราะฉะนั้นเราต้องมีอุปกรณ์นะคะไปช่วยเราขนของกลับบ้าน
ของกินค่ะ
ใครอยากลุ้นรางวัลนะคะนาวาพาโชคมาได้ที่ชั้นสองชั้นสองไหนคะ
ศูนย์ประชุมค่ะ อยู่ระหว่างห้องคุณหญิงกาญจนานะคะ กับห้องศูนย์ประชุมด้านในนะคะ
รางวัลใหญ่เนี่ยนะคะ
ตอนนี้ตู้เย็นนะคะ
มีแอบกระซิบมานะคะว่ามีอะไรนะ
โน้ตบุ๊ก
โน้ตบุ๊กนะคะมีโน้ตบุ๊กด้วยนะคะ มีตู้เย็น มีพัด
ทีวี
ทีวี
แฟนใหม่อยู่นั่นค่ะ
แฟนใหม่อยู่นั่นส่วนแฟนเราแฟนเก่าอยู่ที่เรา
ทุกวันเลย
ออกนะคะ
เธอตัดออกไม่ได้ค่ะ
ตัดออกอากาศแล้วไม่ได้นะคะโอเคเนี่ยมาลุ้นกันนะคะว่าจะได้อะไรบ้างคุณอาจจะเป็นคนโชคดีที่โชคดีคนถัดไปก็ได้นะคะ ตอนนี้เราอยู่ที่ไหนคะนุก
คณะเกษตรค่ะ
เดี๋ยวเราไปดูนะคะ ว่าคณะเกษตรในงานราชภัฏแฟร์เขามีอะไรกันบ้างกันเลย
อันนี้แพะหรือแกะคะ
อันนี้ แพะค่ะแพะมีเขาเราจำว่าแพะมีเขา
หมดแล้ว
อ๋อหมดแล้วอยากกินอีก